สวัสดีครับวันนี้แจ็คจะมาทำกับข้าวง่ายๆนั่นก็คือหมูสามชั้นทอดพริกแกงทอดออกมาแล้วหมูนุ่มรสชาติอร่อยพร้อมแล้วไปเริ่มทำกันได้เลยครับ ขั้นตอนแรกแจ็คจะผสมเครื่องปรุงก่อนนะครับให้เราเตรียมภาชนะมา ใส่พริกแกงเผ็ดลงไป3ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย1ช้อนโต๊ะ เกลือป่นครึ่งช้อนชาเกลือป่นไม่ต้องใส่เยอะนะครับเพราะว่าความเค็มเราได้จากพริกแกง แป้งทอดกรอบ6ช้อนโต๊ะ และสุดท้ายน้ำเปล่า10ช้อนโต๊ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันครับ พอเข้ากันแบบนี้ก็พอได้แล้วครับ นำมาราดลงบนหมูได้เลยครับวันนี้จะใช้เป็นหมู3ชั้นน้ำหนัก700กรัม แล้วก็ใช้มือขยำคลุกเคล้าให้เข้ากัน นวดให้ทั่วๆเลยครับ พอนวดคลุกเคล้าจนทั่วแล้วก็ให้เราหมักทิ้งไว้แบบนี้เป็นเวลา30นาที พอเราหมักครบ30นาทีแล้วก็นำไปทอดได้เลยครับ ก็ให้เราตั้งกระทะใส่น้ำมันพืชลงไปจุดไฟใช้ไฟกลาง พอน้ำมันร้อนแล้วนำใบมะกรูดฉีกลงไปทอดครับวันนี้จะใช้8ใบ ปริมาณก็ตามใจชอบได้เลยนะครับ ให้เราทอดแค่พอกรอบก็ตักขึ้นได้เลยนะครับ ถ้าทอดนานจนเกินไปเนี่ยเขาจะไหม้ แค่นี้ก็พอแล้วครับ ทีนี้ก็ทอดหมูได้เลยครับขั้นตอนนี้ให้ใช้ไฟกลางนะครับ แจ็คจะทอดให้หมดเลยทีเดียวทั้ง4ชิ้นนะครับ พอหมูเซ็ตตัวแล้วก็พลิกกลับด้านได้เลยครับ กลิ่นหอม ให้เราทอดไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าหมูจะสุกเหลืองกรอบ ตอนนี้หมูก็สุกเหลืองกรอบดีแล้วนะครับคีบขึ้นได้เลย เกรียมๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ นำไปพักให้สะเด็ดน้ำมัน ตอนนี้ก็เย็นตัวลงแล้วนะครับนำมาหั่นเป็นชิ้นๆได้เลย หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ครับจะแอบมีเกรียมนิดหน่อยไม่เป็นไรครับ ให้อภัยตัวเอง <laughs> หั่นได้เลยครับ น่ากินมาก นี่นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วหมูสามชั้นทอดพริกแกง โอ้โห หน้าตาสีสันและก็กลิ่นหอมมากๆไปชิมกันได้เลยครับ นี่นะครับ หน้าตาสีสันน่าทานมากๆ <laughs> ชิมครับ อร่อย รสชาติดีมากเลยครับไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลย รสชาติอร่อยไม่เผ็ดเกินไปนะครับทางบ้านลองไปทำตามกันดูวันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ